สมพรตรงนี้ตำบลเวียงซ่า
ได้ใช้แค่ครั้งเดียวเลยเราก็ประทับใจตอนนี้ก็จะปลูกอีก120กว่าต้นนะคะก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์สกัดของเราตลอดไปเลยนะคะ สปริงเกอร์
เลยค่ะคันดูเลยค่ะ
เราจะดูต้นไม้แข็งแรงเราต้องดูนะคะใบทุเรียนใบใหญ่ใบหนาใบตั้งใบมันใบเป็นรอนเนี่ยค่ะความสมบูรณ์ของทุเรียน
ชื่อวังนันครับอยู่ที่บ่อหินครับนี่พอปุ๋ยอาจารย์มานี่ก็ทุเรียนผมแตกยอดสวยมากๆเลยครับ ดูนะครับ แตกยอดสวยมากๆครับ
ผมนายเวอมะจีเรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับ ทำปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยนี่ครับปุ๋ยเอคลาสนะครับก่อนหน้านี้ใช้ปุ๋ยอื่นเป็นไงบ้างครับที่ดูแล้วเราดูต้นทุเรียนแล้วครับอันนี้ต้น2
ครับ
ปีใช่ไหมครับ
2 ปีครับ
อันนี้คือหลังใช้ปุ๋ยของเราแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเหลืองนะครับพอจ่ายประมาณ2 เดือนนะครับก็เขียวนะครับเขียว
นี่นะครับพอนายกเอามาใช้นะครับ2 เดือนนะครับตอนนี้ให้ดูใบนะครับใบเขียวเลยครับใบใหญ่นะครับแล้วก็เขียวเขียวมันเลยนะครับให้ดูมือผมนะครับ เราต้องการทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเกษตรปลอดสารพิษนะครับหรือออร์แกนิกนะครับอันนั้นเองนะครับผมครับ
แซ่พังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่ที่ 7 บ้านดอน ตำบลเอเยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังออกลูกพอดี นะครับก็เป็นลูกลักษณะเท่าไข่ไก่ นะครับตอนนี้เราก็ต้องบำรุงนะครับโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคลาสเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องบำรุงพอดีนะครับตรงนี้ นะแล้วเราจะเร่งให้ใบแก่นะครับพอใบแก่ปุ๊บ ก็จะทำให้ขั้วเหนียวนะขั้วทุเรียนเหนียว พอขั้วทุเรียนเหนียวนะครับก็จะทำให้ไม่ร่วง นะครับเพราะทุเรียนยังมีโอกาสร่วงอีก2ครั้งนะครับก็คือตอนที่ ลูกประมาณสักกิโลหนึ่งกับอีกทีหนึ่งตอน3กิโลนั่นเองนะ
เดือนพฤษภาประมาณต้นเดือนนะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้เราได้ใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะฝังรากโคน4 เม็ด แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำ ฉีดพ่น นะคะทั้งใบและลูกจำนวน3 ครั้งปรากฏว่าวันนี้เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของทุเรียนต้นนี้นะคะก็คือใบจะใหญ่ ใบแข็งใบเป็นเงาแล้วก็เป็นรอนนะคะส่วนลูกเราก็จะได้รูปทรงที่สวย ลูกจะเต็มภูนะคะแล้วก็มีก้าน ที่ยาว ลูกเขียวหนามเล็กแหลมแล้วก็สวยมากนะคะต้นนี้ก็เป็นประมาณ40 ลูกนะคะ ผลจะโตไวมาก หลังจากที่เราฉีดพ่นไป3 ครั้ง เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะว่าลูกโตเร็วมากกว่าเดิม 50-60 ลูกนะคะต้นนี้ก็เป็นปีที่2เหมือนกันแรกๆกะว่าต้นนี้จะไว้น้อยกว่านี้แต่อาจารย์บอกว่า ถ้าใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้วไม่ต้องตัดออก เพราะว่ายังไงอาหารธาตุอาหารต้องเพียงพออยู่แล้ว ลูกก็จะไม่ร่วงยังไงลูกก็สวยเนี่ยเป็นเพราะธาตุอาหารครบทำให้ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์นะคะ
อนุวัฒน์เสนเทียมครับสมาชิกอบตหมู่7ครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนอยู่ที่ตำบลเขาพระตรงนี้ครับหรือว่าบ้านคลองกัวครับ ครับผมได้ใช้ปุ๋ยนี้ประมาณ2 เดือนครับขนาด3 ปีครึ่งให้ดอกขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ครับของปุ๋ยเอสคลาส
ครับที่อาจารย์บอกนะครับว่า3 ปีครึ่งเนี่ยของเราจะออกดอก นะความแข็งแรงเจริญเติบโตและแข็งแรงด้วย สวยนะครับใบก็สวยนะใบสวย
ฝนตกเยอะด้วยเราก็คาดการไม่ได้
ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
บางสวนนี่ร่วงหมดเลย
ไปว่าที่3 ปีครึ่งก็ตอนนี้มีลูกดังที่เห็นนี่ครับเพราะว่า
ทรงสวย
ทรงก็สวย
คงจะไม่ร่วงแล้วล่ะครับเพราะว่า ขั้วมันยาวแล้วครับ โอเคครับบางนั้นภูมิใจครับ